ด่วน พายุคาแมกี ทวีกำลังแรงถึงพายุไต้ฝุ่นแล้ว จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงดึกของวันนี้ และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน โดยจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 5-6 พฤศจิกายน และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงดึกของวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ด้วย ซึ่งเริ่มส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ พร้อมทั้งมีลมแรงติดตามมาด้วยพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง หลังจากนั้นเมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมสปป.ลาวตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในช่วงเช้าของวันที่ 7 พฤศจิกายน ส่งผลกระทบทำให้บางพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง บางพื้นที่อาจต้องเผชิญกับฝนตกแช่ตลอดทั้งวัน จากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายและช่วงค่ำ หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะแผ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 8 พฤศจิกายน สาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน โดยกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวตามอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวลงจากพายุ โดยจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณตอนล่างของภาคเหนือ และตอนบนของภาคกลาง เข้าสู่บริเวณประเทศเมียนมาในระยะถัดไป แต่ยังคงต้องติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ว่าพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบ มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงที โปรดติดตามรับมือ